ผมหนูชื่อ ชั้นปไหน โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน
ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน
นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
เพื่อที่จะขึ้นแสดงในวันที่ 4 นี้ ขอให้ผมหรือหนูมีสมาธิในการฝึกซ้อมมากๆ
มีสมาธิในการฝึกซ้อมมากๆ
จะขึ้นเวทีไหนเพลงไหน
จะขึ้นเวทีไหนเพลงไหน
แสดงเป็นตัวอะไร บทบาทอะไรก็ตาม หนูจะตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะเรามีทีม หันหน้ามาถ่ายรูปนะคะ สาธุไปขึ้นไปเรียนขึ้นไปเรียนเลยลูกหนูอ่ะ 1 2 แชะ